สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ น้ำพักน้ำแรงทั้งนั้น สินทรัพย์ใหญ่ของ นาดาล ส่องสามสินทรัพย์ใหญ่ของ นาดาล เดอะซัน สื่อจอมแฉแห่งประเทศอังกฤษ รายงานไลฟ์สไตล์นอกสนามของราฟาเอล นาดาล สุดยอดนักเทนนิสชาวสเปน ที่เรียกได้ว่าหรูหราอลังการ สมกับฝีมือบนคอร์ตของเจ้าตัว หลังจากที่เพิ่งเอาชนะนิว เมดเวเดฟ นักเทนนิสรุ่นน้อง ชาวรัสเซียไปอย่างสุดมัน สามต่อสอง เซต ชนิดเอาคืน สาม เซตรวด ในรอบชิงชนะเลิศ ออสเตรเลียนโอเพ่น เมื่อวานนี้ จนส่งผลให้เจ้าตัวสร้างประวัติศาสตร์ คว้าแชมป์รายการระดับแกรนด์สแลมไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ครั้ง แซงหน้าโรเจอร์เฟเดอเรอร์ และโนวัค ยอโควิช ที่ได้ไปคนละ ยี่สิบ ครั้งเรียบร้อย ล่าสุด สื่อดังแดนผู้ดีนำเสนอแง่มุมชีวิตนอกสนามของแร็กเก็ตจอมเก๋าวัย สามสิบห้า ปี โดยระบุว่า นาดาลอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่มายอร์กา มูลค่า สาม ล้านปอนด์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท เดินทางไปแข่งขันรายการต่างๆทั่วโลก ด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว มูลค่า ห้า ล้านปอนด์ ราว สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท และเป็นเจ้าของซุปเปอร์เรือยอชต์มูลค่า สี่จุดห้า ล้านปอนด์ ราว สองร้อยสอง ล้านบาท นาดาลทำเงินจากการเล่นเทนนิสตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพเมื่อปีพ.ศ. สองพันหนึ่ง ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ราว หกพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท ไม่รวมรายได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าอื่นๆ ที่คาดว่าตัวเลขน่าจะใกล้เคียงกับเงินรางวัลในการแข่งขัน สำหรับทรัพย์สินใหญ่ทั้งสามรายการด้านบน เดอะซันเผยว่าคฤหาสน์ขนาด หนึ่งพัน ตารางเมตร ริมชายหาดที่บ้านเกิด ในเมืองมายอร์กานั้น นาดาลจ่ายไปประมาณ สาม ล้านปอนด์สำหรับการเป็นเจ้าของตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม โดยใช้เวลาถึง เจ็ด ปีในการตกแต่งและรื้อถอนอาคารบางส่วน ก่อนที่จะกลายเป็นที่อยู่อาศัยในฝัน โดยเฉพาะโรงยิมที่มีอุปกรณ์ครบครันเพื่อฟิตร่างกาย ในขณะที่สามารถเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ทะเล เมดิเตอร์เรเนียนอันงดงามไปพร้อมกัน ส่วนเจ็ตส่วนตัวนั้นมีจุดเริ่มต้นจากปี สองพันสิบ นาดาลใช้บริการท่องเที่ยวชั้นประหยัดเพื่อไปแข่งขันในทวีปแอฟริกา เรื่องไปเข้าหูโรเจอร์เฟเดอเรอร์ คู่แข่งตัวฉกาจ ถึงให้ยืมเครื่องบินส่วนตัวแก่นาดาล ซึ่งเขาก็ตระหนักถึงความสะดวกสบายและความเป็นส่วนตัวในครั้งนี้ จึงตัดสินใจซื้อเจ็ตเป็นของตัวเองบ้าง นั่นก็คือ เซสนา ไทเซชั่น ซี เจ ทู มูลค่า ห้า ล้านปอนด์ ที่รองรับผู้โดยสารได้ แปด คน ภายใต้สิ่งอำนวยความสะดวก ระดับพรีเมียม และมีค่าบำรุงรักษา สองแสนสองหมื่น ปอนด์ ราว เก้าจุดเก้า ล้านบาทต่อปี ด้านเรือยอชต์สุดหรู ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า นาดาลขายเรือลำเก่าที่ชื่อว่า เอ็ม ซี วาย เจ็ดสิบหก ไป สอง ล้านปอนด์ ราว เก้าสิบ ล้านบาท ก่อนจะถอยลำใหม่ที่ชื่อว่าที่ Sunreef Power ที่จัดเต็มความอลังการมาแล้วครบครัน ในราคา สี่จุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งขับเคลื่อนด้วย สอง เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า มีโรงจอดรถเจ็ตสกี ตัวที่คานสูง สามสิบเก้า ฟุต โดยห้องนอนแบบ master suite อยู่บนดาดฟ้าหลัก มีวิวทะเลและแสงธรรมชาติจากเพดานสกายไลท์ สร้างบรรยากาศทั้งกลางวันและกลางคืน ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ